สวัสดีครับผม ตอนนี้กำลังจะไป อิงดาวแม่กำปองนะครับผม หรือไม่ก็ไประเบียงวิว เนาะ อันนี้จะขึ้น เขานิดนึงครับ บอกชันมาก
หยกทางนู้นอ่ะจำได้ใช่ปะ
ใช่
<laughs> ที่เราหอกหักแข้ง
ทางจะชันนิดนึงนะฮะ เส้นทางนี้ สามารถ ใช้รถชาวบ้านนะครับผม ตกคนละ 20 บาทในการขึ้นไปที่ระเบียงวิวได้ แต่ ด้วยความที่เรา ต้องการความลำบากนะฮะ ก็จะ <laughs> เดินขึ้นไปนะครับ คือเหนื่อยนะ <laughs> เห็นเดินแบบนี้คือเหนื่อยนะ หอบแล้วหนึ่ง หอบสอง หอบสาม หอบสี่ <laughs> นี่ยังไม่หมด
ข้างบนอีก
ยังต้องขึ้นไปอีกทางนี้อีกนะ
น่ะถ้าขึ้นตรงเนี้ยคือผ่านแล้ว นึกถึงตอนนั้นจังเลย
อ่ะเดี๋ยวพักก่อนก็ได้แป๊บนึง พักหายใจกันก่อนพักหายใจกันก่อน
ระวังรถนะอย่าอยู่อย่างนี้อย่าอยู่
เหนื่อย ไปเดินกันต่อ โอเค ตอนนี้ หลังจากพักที่อิงดาวประมาณ 5 นาทีนะ พักเหนื่อย ตอนนี้กำลังจะไปน้ำตกแม่กำปองนะครับผม
ตรงนั้นมันชันมาก
ถ้าเดี๋ยว เสร็จจากน้ำตกก็จะกลับมาที่
ตอนลงมันไม่เหนื่อย
อิงดาวนะครับผมมา
ยังไม่เสร็จเลยตรงนี้ ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ถ่ายบรรยากาศนะครับผม
เขาทำเป็นเพิ่ม
หมู่บ้านแม่กำปอง
ร้านเหรอ
<laughs> โทษที
นี่แบบว่าที่ดูชมวิว
เหนื่อยพูดไม่ได้ขนาดพักแล้วเนี่ยยังเหนื่อยอยู่เลย
จริงๆแล้ว
จากในจุดของอิงดาวนะครับผมไปน้ำตกแม่กำปองนะครับผมประมาณ
แต่ว่ามันยังมีโครงสร้างปีแล้วมันยังไม่มีโครงสร้าง
500 เมตรนะครับผม ก็อันนี้คือจะหมดทางชันละก็สามารถค่อยๆเดินไปได้ ส่วนใหญ่จะนิยมขับมอเตอร์ไซค์กันมาเนอะ กลิ่นยางไหม้นี่หึงแล้วเนอะ
เบรก
กินไป
กินยางเบรก วิธีการนี้อาจจะเป็น เฮ้ยเปิดเลยมั้งไม่เปิดเลย แต่ว่าน้ำตกเนี่ยข้างหน้า
ยังไม่ถึงไปข้างหน้าอีก
โอ้ยพวกคุณต้องเดินขึ้นอีกนะ เฮ้ยมันเป็นใหม่แล้วโอ้ ดูแล้ว โอ้มันจะพาปลานเลย
เหนื่อยไหม
นิดนึงอ่ะ แต่ก็ ไม่เหนื่อยกว่าปีที่แล้ว <laughs> ปีนี้ยังพอทนได้อยู่
ก็เย็นอ่ะ สดชื่น
ใกล้ถึงน้ำตกแล้ว
อีกแป๊บนึง
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
ข้างหน้านู่น ข้างหน้านู่นนะฮะ ทางมันไม่ชันมากนะ ถ้าเทียบกับตอนขึ้นมาเมื่อกี้ นี่ไม่ชันมากตรงเนี้ย
เราต้องดูแบบว่าของดี ทุกอย่างลงข้างล่าง
แล้วก็มาถึงน้ำตกแม่กำปองแล้วนะครับผมส่วนด้านหลังนี้ แล้วก็ <laughs> ได้เจอ สองสาวที่อยู่บนรถไฟนะครับผม อีกแล้วนะครับ ใช่ดิ
อะไรวะเนี่ย
เหนื่อยเหมือนกันนะมาถึง
ไม่รู้เดินมาอะไร
แทบตายตรงตอนทางขึ้น เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอตั้งนาน
ไม่ได้เจอตั้งนาน เออเขาทักเราว่าไม่ได้เจอตั้งนาน
ข้าวมายัง
ไปกินมาเมื่อก่อนเที่ยง
เอ้ย
แล้วต้องเจอกันกี่โมง
4 โมงรถรอบไอ้นี่พอดี ถ้าได้กลิ่นเน่าไม่ต้องสนใจไม่ต้องแปลกใจนะ
ถ่ายรูปให้ผมหน่อย
เออ
มุมไหนดี
เหนื่อยตาย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ